suppoooo เพิ่งได้อ่านชื่อ stream แบบเต็มๆ โอ้ย ทำไมครับชื่อ stream ผมถูกใจคุณละสิ ใช่ไหมล่ะ SF เฮ้ย เฮ้ย โอเคงั้นกูไม่กด rank ไงปั๊บ ได้อะให้กูเล่น SF กูไม่กด rank ได้ SF
You can request me to play any hero in Dota 2 by doing this. Step 1. Click on my channel point. Step 2. Click on Hero Request button. Step 3. Type your requested hero to me. Done. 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 Done.
โป้
อะไรเนี่ยมึงเอาอะไรมาให้กู
ชาตินี้ก็คงไม่เล่นเดเดบอะกูให้แล้วกันกูเลี้ยงวะ
เฮ้ย มึงให้อะไร
เยสายเปย์มาฝน
สายเปย์สายเปย์
เฮ้ย
แต่มันไม่เล่นตัวนี้อยู่แล้วอะ
อ๋อเซต
โบโบเซตโบโบ
เอาว่ามีคนส่งเซต SF มาให้ด้วย
แบบขึ้นดีวายที
เอาว่าดูเท่ขึ้นมาทันที
ต้องพาขึ้นดี
<laughs>
ไม่
ถ้าขึ้นดีวายด้วยนะ
งั้นเก็บเกิน
ลากตัวเองขึ้นยังยากเลยเพื่อน
<laughs>
เอาว่า
โป้เล่น position อะไร
ขอ SF กลางก็ได้ครับ หรือว่าอยากเห็น
อีกหมายถึง
SF off lane
เพื่อนเรา
อ๋อ
พูดยังไงดีอะ
ขอโทษ เออโป้หนึ่งโป้สอง
ก็มีความถ่ายหาเขียวประมาณนึง <laughs> เดี๋ยวคุณไอซ์
ไม่เปิดไมค์เหรอ
โปมีตี้ที่ชื่อโป
ฮัลโหล
ที่และมีชื่อเหมือนโป
อ๋อ
ครับ
อ่ะ
<laughs> เฮ้ย นี่ไงห้าคนได้แล้ว
บอกแล้วห้าคนมันไปแมทเร็วกว่า
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีโป้เพื่อนเราชื่อโป้
สวัสดีเราชื่อโป้
ผมก็ชื่อโป้ครับ เราชื่อโป้เหมือนกัน
สวัสดี จริงปะเนี่ย
นายชื่อโป้เหรอ เราก็ชื่อโป้นะ
ใช่ อ้าวกำงั้นคือถ้ากูเรียกโป้คือมึงต้องหันถูกปะ
ใช่ ถ้าผมเรียกโป้คุณก็ต้องหันนะ
ได้ ได้ครับ
<laughs>
เอาละโป้เนี่ยโป้
โป้
โอ้
ทั้งเกมโป้ทั้งเกมแน่กูบอกเลย
โป้จะเล่น SF อ่ะ
ฮะได้เอา
ดูไว้ปั๊บกูวันนี้กูมีทีมงานด้วย มึงจะ request ตัวที่กูไม่ถนัด แต่กูก็ชนะอยู่ดี
สวัสดีปั๊บ
กูมีฝนมาแบกเพื่อน
เยี่ยม
เยี่ยม
อันนี้ stream อยู่ด้วยนะโป้
stream อยู่ครับ
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
คนดูแบบ100 กว่าคนแล้วเนี่ยตอนนี้
<laughs> เวอร์เวอร์เวอร์
แต่ว่า
Hi Hi YouTube Hi YouTube
คนคนดูหลักหน่วยอยู่เลย
แต่ว่าไม่สามารถพูด เรื่องที่กำลังฮอตฮิตได้ถูกไหม
พูดได้
พูดได้ครับไม่ต้องกลัวฮะ
พูดได้ทุกอย่าง เดี๋ยวช่องก็โดนแบนแล้ว
อะไร
<laughs> เดี๋ยวสิให้ช่องมันโตก่อน ช่องมันยังไม่โตเลย แอโร่มันฟาร์ม creep ป่าได้นะฝน
เฮ้ยมันไว้ยิงคนโป้
จริงอ้าวเหรอ
ว่าตอนแรกเขาไว้ฟาร์ม
ไว้ยิงคน
เราเปลี่ยนชื่อกันไหม
เรียกโป้ไม่ถนัดเรียกอะไรดีเรียกโป้ไม่ถนัดเรียก
เรียกวัว
กูแตก
เฮ้ยกูยิงผิด
อื้อ แตกหรือเปล่าโอเคไม่แตก
ตัวเราเนี่ย
เอาว่ะ เดี๋ยวพีเอแบกใช่ไหมอุ๊ยโอ้โหหมูล็อกมา
ไม่ฮะ อ้าว
หมูล็อกมาไม่ไหว
พลาดแล้วขอโทษ
ไอ้ปั๊บมึงเห็นกูโดน first blood แล้วมึงออกลางดีเลยเหรอ
หมูล็อกชาร์จกลางหมูล็อกชาร์จกลาง
โอ้เสียรูน เฮ้ยอีกทีเดียวโอ้โห
ได้อยู่
นายอยู่
วิ
คุณไอซ์บอกดูเล่นยากจังก็นิดหน่อยครับ
ฝนเอาจัดจัด
เมื่อกี้เห็นว่าเมื่อกี้มันลอยอยู่ดีก็ลอยแบบ
ลอยค้าง
ลอยนานมากอะ
เล่นไม่ยากหรอกครับเกมนี้
เจโต้ ฝนเอาจัดจัดอะบอกเลย
ก็แค่ตีป้อมอีกฝั่งให้แตกครับยากกว่า ROV ไหมพอกันครับเหมือน ROV แหละครับ
อาวียากกว่านิดนึง้
เย
อาวียากกว่านิดนึง
ใช่ครับเพราะว่า ROV เด็กเล่นเยอะจะยากกว่านิดนึง
เกลียดอะบูลลี่อะ
โคตรบูลลี่อะ เดี๋ยวแฟนคลับหายไปแล้วเนี่ย
<laughs> ผมขอโทษ โอ้ยล็อกมาอีกแล้วอะไรเนี่ย มีวาร์ปไหม
โอ้โห
เฮ้ย มันโดนนะนั่นน่ะ
หมายถึงธนูอะนะ โดนยังไงวะโดนด้วยสายตาเหรอเพื่อน
เรสเรส ไม่เล่นหายค่ะ
โอ้ล่างโดนแล้ว โอ้โหขนาดนี้เลย
อีกตัวอยู่ไหนอะ
ไม่เด่นมาด้วย ข้างหน้านั่นแหละ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ออกซ้ายอะดิมันวิ่งช้า เสียใจมาก เดี๋ยวไปกลางได้ไหม
เอางั้นเหรองั้นผมดันนี่นะ
อืม
อ่ะให้ฝนกูเติม
กลางหวาดเยอะดี
เฮ้ยตาย
ให้รอบนึง
โห
<laughs> คุณมามาแบบอ๋อไปตีกับพี่ปั๊บเปล่าพี่ปั๊บตีเวลาพี่ปั๊บไปตีพี่ปั๊บไปตีคนเดียวครับ
หมายถึงตีอะไรกัน
โป๊ะ
ตีป้อมครับตีป้อม เอาวายฝนธนูโดนเฉย
อ่า calculated
Everything is calculated ใช่ของจริง
เนี่ยเพื่อนไม่ให้เล่นน่ะ
โยนไปหน่อยโยนไปหน่อยไทนี่ไทนี่โยนใส่มาหน่อย
ใจมาก
เอาว่าโหชมปุ๊บแม่งยิงธนูเล่นเลยหนึ่งหนึ่งนัด อ้าวรัดป้อมกูด้วย
อ่ะกูลาดปอมด้วย
กูผิดเองอ่ะกูกะผิดเองอ่ะ
เฮ้ยให้หมูล็อกหมูล็อกล็อกบนค่ะ
ทำไมน้องบอทตอบ
เฮ้ย
นู่นนู่นนู่น
มุกได้ด้วยอะ มุกผมน่ารักไหมล่ะครับ
ตายแล้วแหละ
เฮ้ยบอทผมน่ารักใช่ไหม
โอ้โห
อืมเป็นไงทีเดียวก็เสียวได้ผมขอโทษมือผมมันลั่น เวลาตัน
มันได้
เฮ้ย
แล้วมันจะมี
รีเทคนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
บ่อน้ำขึ้นมา
เมื่ออยู่ในน้ำอะ
ช่วยกันช่วยกันหน่อย
เพิ่งวาร์ปมาล่างจ้า ขอฟาร์มนะจ้า
เอา
โอ้โห อยากแจมไฟอะ
โอ้โหแม่งสโลว์จัดจัดตันไว้หน่อยดิตันไว้หน่อยดิ
ไม่ต้องตัดหรอก
ไม่ได้คิวใดๆทั้งสิ้นเลย
ได้อยู่
ดันกลางเลยค่ะ
มันใช้ลาเวทไปยังมันใช้ลาเวทไปยัง
เออกลาง กลางใช้ละใช้ละกลาง
ใช้ไปแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
กันได้ค่ะ กันเลยค่ะ
กวบล่างกวบกลางกวบกลางกูบิงใส่อินโวก
ไม่มีมานา
เอาโหอยู่กันเป็น10 คนไม่โดนทั้งตัว
กูใส่อินโวกอยู่กูใส่อินโวกอยู่
กูอยู่ไหนไม่รู้อะ
กูไปละ <laughs> กูไปละ
เบกเตอร์อยู่กับกู
ได้นะต่อได้นะ
ได้ได้ได้
อุ้ยสวย
ช่วยกูด้วย
อุ้ยโดน
สวยสวยสวยรอดรอด
ช่วยฉันด้วยสิ
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
หนึ่งวิ สวย ไม่เด้นไม่เด้นง่ายๆขนมขนม
เออน้อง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 สาว
แลกแลกกันไปแบ่งกันไป
มันล็อกมาเปล่าวะ
ไปสโมก
แต่มันมีลาเวทอะไม่อยากบวกลาเวทเลยอะ
สเปคป่ะ
เอาเดี๋ยวผมมีไอ้นี่อะ
เราฆ่าสเปคได้ไม่มี
แต่เปิด
ได้ได้ได้
ใครอยู่กับมัน
ให้ผมก่อนได้ไหมอุ๊ย
ไม่มีใครอยู่กับมัน
อร่อย
ปล่อยกลางเลยช่างแม่ง
ลาเวทลาเวทลาเวท
อร่อย ไม่มีใครสนใจมาแทงป้อมให้ผมหน่อยเหรอ
นั่นสิ งงจัง
เห็นเป็นสตรีมเมอร์ไงจะได้ออกกล้องคนเดียว
อะไรกันครับนี่
เอ
แปลก
เฮ้ยน้องรอดน้องรอด
ๆถอยนะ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 
ไมเดนเดินขึ้นไป
เอ้ากูโดนแล้วมาทำไมกูถึง
อ้าว
ลาเวท
อ้าวกูซวยแล้ว เอาโฟกัสอีโมนะ
โอ้
กูได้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 ชิวๆ
ช่วยด้วย รอเล่น
ช่วยได้ช่วยได้
โอ
ล็อกล็อกอันติ้ไว้อันติไว้อันต อันติอันติอันติ
เตีย
เออ
เอา
มัน
อ้าว
ล้างบัฟอะ
เอาตรงนี้มีหวาดพอดีอร่อย
อ้าวขอบคุณขอบคุณฉันนะทุกคน
ไอ้เหี้ยการอ่านเกมระดับโลกเหรอ เหี้ย
เฮ้ยของฉัน
ใช่เหรอฝนมองเห็นช็อตนี้เลยเหรอ
มีโทรศัพท์
แทงโลชานให้หน่อยดิ
ถ้าเพื่อนเราสตันให้เราก็ไม่จำเป็นต้อง BKB
Good my friend Good บทยิงแค่นั้นแหละ
มีน้องมาน้องมา
นอนอะไรอะ
มันเห็นอะ
พีเอเก็บนะ
ได้ได้ตีอยู่ โอเค
ต่อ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 เอาอินโวก่อนอินโวก่อน เอาให้หมดเลย
ไม่ตายเว้ย
อร่อย
ขอดูดเลือดก่อนได้ไหม
สุดยอดแบบโป้
อร่อยอร่อยเหาะไอ้ปั๊บมึงไม่คิดแล้วสิว่ากูเล่นตัวนี้แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
สุดยอดสุดยอดโป้
บิงหลบได้ปะ
อู
ลิงกิน
อูอู
ไม่ได้
อูป่ะ
ใช้
เออไม่
หรือไม่
โคนครับ
ก็อูอูก่อนอูก่อนมันถึง
ไม่ก็แอนโอ ไม่ก็ ไม่ก็เอตอสก็ได้ปะ
เห็ดตอสมีแล้วอะ
ตอนต้องเห็นไหมไงถึงจะกดได้เอาโทษโทษโทษตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่บัดดี้บัดดี้
ไม่ไม่ไม่ผมบี
งั้นกลับด้วย
แบด แบด
ไม่แบดหรอกโหคุณอย่าพูดอย่างนี้สิ
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์ปะวะ
ไม่แบดหรอกนะ ผมไม่ใจสั่นหรอกนะเมื่อกี้ กดสโมกเร็ว
เอามาได้เม็ดมาเอา
อ๋อผมกดผิดผมกดไม่โดน
ไม่มีใครนึกถึงบีมเลย
ไม่เป็นไรโชว์ไปเลยโชว์กลางไปเลยโชว์กลางไปเลย
บีมไป
ฝนบีมหรือฝนใส่จอกเกาะให้หน่อยดิ
แป๊บนึงไม่ว่างไม่ว่าง
เปิดเลยนะเปิดเลยนะ
เปิดเลยโอ้ดัดมา
เอาว่ะเขา buyback ว่ะ
หลบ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 ฉันเห็นฉันเห็น
อุ๊ยกด BKB ไม่ทัน
เอสอีได้ปะ สวยฝน
โดนดิสอาร์มอ่ะ
ทำไมมันตีไม่โดนวะอ๋อมันมีเฮลเบิร์ด
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนไม่ทันไม่ไหว
อุ๊ย
6 วิ6 วิ
น่ารำคาญจะจัด
ตามได้ตามได้ตามเลยตามเลย
เอ้ยไม่ดีอ่ะ ต้อง สวยฝนแอโร่โคตรแม่น
เราความมั่นใจอยู่แล้ว
แม่นจริง เอ้ยตอนนี้
ผมขอฆ่าไก่มาก่อน
เราบวกในป่าได้นะเนี่ย
เฮ้ยมันเห็นกะ
เฮ้ยมันเห็นผมวินวอล์กมาได้ไงวะ
มันเห็นผมด้วยแหละ
อ๋อหรือว่ามันเดาออกว่าไม่มีใครอยู่ในแมปโหหยาบ
ผมขอโทษ
เขาไปทำอะไรวะ
เฮกไงเฮ้ย
ไม่มีดีเค
อ๋อมึงออกไอ้นี่ดิออกตีนฮิวใหญ่อะ
เออมันเอาว่ะ
ปล่อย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 
มันอันติไปแล้วใช่ปะ อ้าวสเปคทำอะไร
ฮะ
สเปคมันจะมาหนึ่งหนึ่งอะผม
สเปคจะหนี ใครวาร์ปช่วยบนได้จะดีมาก
โอ้โห
ชีวิตโคตรจน
สุดยอดโป้
สุดยอดไปเลยเปอร์
ขออีก 200ขอ200
เยี่ยมโป้
ไม่อยากมาคนเดียวเลยอะ แต่ว่าหกคนมันหิวอะนะ
อืม โธ่
โอ้ไม่ตายไม่นะ
ยูว่าเอาอะ ยูเวฟไม่
no
เออขอ
โดน
save คลิปหน่อยค่ะเมื่อกี้ เกิดแล้วเกิดแล้ว
โอเค
เข้าเลยเข้าเลย
กดลิงเคนมาให้หน่อย
กด skill ไป
กดลิงเคนให้หน่อยคนฟอก
ทันทันทัน
โอ้โห
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะ
โอ้โห เป็นน้ำบอกเลย
เอาเลยเอาเลยเอาให้หมดเลย
มึงเอจิตมึงเอจิตดวนดวน
โอ้ยเก็บของให้หน่อย
ร้ายจริง
เอาไก่มาเก็บเองก็ได้
มากูเก็บให้
มีอะไรมีอะไรฝากได้ฝากได้
ไม่ฝากไว้ก่อน
น้องไม่ร้ายน้องไม่ร้ายต่อเก่งคนนี้นั่นสิครับ
เอาชีสไป เอาชีสไป
เอามามามา
ต่อเอิญผู้เย็นชา
เอาชีสให้กูเอาชีสให้กู
ให้โป้ก็ได้นะ
เอาชีสให้กู
ใครเอาก็เอาอยู่ที่ฝน
ขอฟาร์มขอฟาร์มอีกนิดนึงนะ
ได้อยากฟาร์มเหมือนกัน
งั้นอ่ะ
ไม่คุม
ดันกลางมาได้ไหมอ่ะ
แมปบนไว้อะ
เดี๋ยวฝนเอาชีสมา
เอาชี้อยู่ที่หนูเหรอ
อย่าเหยียบปักพีบ
ฉันสแต็กอยู่เหยียบเลยเนี่ยเอาไปหมดเลย
โอ้โหเก็บได้ไม่มีช่องเลยเว้ย
ฟาร์มฟาร์มไป
เฮ้ยกูน่า
ทำเล็ดลิลิกว่ะ
ไอ้เหี้ยมิโนทอฮอนกูน่าใส่ว่ะ
เอาไปใช้เร็วของเทียสี่
กูน่าใส่ว่ะมิโนทอฮอน
โอ้ยเฮกอีกเนี่ยไม่มีช่องแล้ว
อืม
อร่อย
เอาน้องงงเฉย
เอาตัวปลอมขึ้นไป ตัวปลอมขึ้นไปเปิด vision หน่อย
นี่มี vision
เฮ้ยจะเวล20ละเกาะจะลบอีก4ละ
อย่ายืนติดกัน
อินโวจะเกิดแล้วนะอินโว
เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย
ดันกลางเข้าไปดิอยู่บนสองอ่ะ อ้าว อุ๊ย
ผมตายแล้ว
ได้ได้ได้
อุ้ย วิ
โอ้ยอืมนกเหรอนก
เห็นแล้วอ้าวไม่ได้ไม่กล้า
เอ็นไปเลย หรืออยากฆ่าคนไดฟ์ได้นะผมยังมีอันตีอยู่อะ
เสียดายว่ามันไม่ใช่แรง
อืมอร่อย
พอสแบบมีคนคล่อง
ไอ้ปั๊บบอกผลโหดไม่งั้นมึงแพ้ผมชนะชิววะล่ะเห็นไหมคุณคิดว่าตัวนี้ผมเล่นไม่เก่งแล้วผมจะทำอะไรไม่ได้เหรอฮะคุณปั๊บฮะ
เข้าใจไหมโป้ นี่
เอาไว้ MVP เฉย ได้มาแบบฟุก
สนได้ด้วยเนี่ย
ทุกคนช่วยกันติปโป้เอ้ยช่วยกันไอ้นี่หน่อยเร็ว
คอมเมนต์
ๆ <laughs> เพื่อ
คอมเมนต์โป้หน่อยเร็ว
เพื่อเพื่อให้กลับมา10,000อะนะ
<laughs>
อะไรกันครับเนี่ย
น้องเขาน่าสงสาร7,000
ต้องยอมกดคอมเมนต์ตรงข้ามแล้วแหละเผื่อเขาจะกดกลับ